สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะ มานั่งเบิ่งสระน้อยพี่น้องสระน้อยหอยเชอรี่แต่ก่อน Yaisom ปล่อยหอยเชอรี่ แต่บ่รู้ว่า น่าสิบ่รอดพี่น้อง ช่วงหน้าฝน Yaisom กะบ่ได้ให้อาหารเขาเลย สงสัยสิตายเบิดเลย บ่เห็นจักตู่จักหน่วยเลยพี่น้อง แต่อันนี้ก็คือแหนแดง ที่ Yaisom มาปล่อยรุ่นนึงนะเนาะ เอาท่อไป เฮ็ดอันอื่นนะพี่น้องนี่ ตรงใดที่โดนแดดเนี่ยก็เป็นสีแดงนี่ สวยงามนี่ ต้นน้อยก็มีการ เน่าตายไปน้ำพี่น้องนี่ไง แต่ถ้ามีรากแบบนี้ก็รอด นี่ ที่อยู่ในร่มแน่ก็สีเขียวพี่น้องนี่ไง ส่วนผักตบชวาก็เหลือต้นเดียวกอเดียวพี่น้องเลยรากเขาติดดิน นอกนั้นตายหมดไม่เหลือ เบิ่งเอาพี่น้องแหนแดง Yaisom ตอนนี้ บ่อนี่ก็คือหอยกับบ่มีเหลือแต่หอยจูบพี่น้องจักสิรอดหลายปานใดนะ ยังมีอยู่พี่น้องหอยจูบหอยขม แต่ Yaisom กะ ยังเอาหอยเชอรี่มาอีกพี่น้องเพิ่นไปตึกป่าอยู่ห้วยนะมื้อนี้ Yaisom กะเลยเก็บมา ตึกฟ้ากะได้หอยน้ำนี่พี่น้อง นี่ หน่วยใหญ่ๆเลยเนี่ยเอามาปล่อยไว้ หอยบ่อนี้ค่ะ น้ำบ่ท่วมพี่น้อง แล้วก็หอยก็บ่ไต่ไปใส่แน่นอน น้ำก็ไม่แห้งเพราะว่ายัง เวลาเฮาให้น้ำมะพร้าวก็ซึมมาใน สระน้อย Yaisom นี่แหละพี่น้องไง นี่ ยิ่ง ให้น้ำเบิดมือเบิดเวียนแห้งหลายโบแห้งพี่น้องไม่แห้งนะคะ นี่สาม สามหน่วยเลยหอย สามหน่วย นี่ปล่อยไว้นี่แหละ เขาสิกินแหนแดงกันแล้วแต่ นี่ ปลาเสื่อมปลากระ เดิดหรือว่าปลากระดีนั่นแหละ ปลาขาวน้อยเนาะปลาขาวมน Yaisom มาปล่อยทิมไว้เนี่ย สระตรงนี้นะพี่น้อง อนาคต Yaisom อยากเอากุ้งก้ามกามมาปล่อยเลี้ยงน้ำพี่น้องไง อันนี้ก็แค่ความคิดเนาะพี่น้องเพราะว่าคนเรานะมีสิทธิ์คิด แต่สิเฮ็ดได้หรือบ่เฮ็ดได้ก็อีกเรื่องนึงเฮาก็คิดฝันไว้ก่อน เพราะว่าคนมัก ก็ มีแต่อันคิด ที่เฮ็ดบ่ได้ก็ส่วนหลายก็ เรื่องทุนนี่แหละพี่น้องนี่นี่ เรื่องทุน แต่ก่อน Yaisom เอาไปปล่อยสะใหญ่พี่น้องสงสัยน่าจะแดดเกินไปนะตายเบิดเลยปีที่แล้วนะ แหนแดงแต่เอามาปล่อยนะสะน้อยเนี่ย กำลังสิเต็มสะเลยพี่น้องเบิ่งเอา โอ้โห ได้การ Yaisom ก็สิเลี้ยงไว้นี่เลย อาหารกะ โดนๆก็เอาขี้งัวมาใส่อยู่พี่น้องเพื่อละเป็นกระสอบสองกระสอบเทลงไปในบ่อนี่แหละ ในสระน้อยนี่แหละพี่น้อง แต่ก้อน Yaisom ก็เอามังหุ่งซุกมาโยนไว้อยู่ให้หอยเนาะ อันนี้หลายเกินบ่เห็นจากหน่วยพี่น้องแม้แต่ไข่ ลูกน้อยๆตาม ริมสระนี่ก็บ่เห็นเลยสงสัยตายเบิด นี่ อันนี้ก็ บ่เป็นหยัง เพราะว่าหอยก็บ่ได้ซื้อพี่น้องของฟรีหาเก็บเอาเนาะแล้วก็ เขาไข่เขาได้ลูก เบาะเป็นตูออกมากอะ เร็วแล้วก็หลาย งามเนาะพี่น้องนี่แหนแดง